นิทานธรรมะ เรื่อง พญาพิลาพินนาคราชผู้รักการนอน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ลำน้ำคงคาอันกว้างใหญ่ มีลูกนาคสีดำตัวหนึ่งนามว่า พิลาพิน เขามีฤทธิ์มาก เกิดมาใหญ่โตเกินวัยเดียวกัน แต่มีนิสัยเพียงอย่างเดียวที่ทำให้ทุกคนปวดหัว เขาขี้เกียจเหลือใจ วันๆไม่ทำอะไรนอกจากนอนขดตัวเป็นวงกลมใต้แม่น้ำ ใบไม้ไหลมาก็ไม่หลบ ปลาเล็กปลาน้อยมาแหย่หางก็ไม่ขยับ พี่น้องนาคทั้งหลายต่างพากันถอนหายใจ เจ้านี่เกิดมาพร้อมฤทธิ์แท้ๆแต่ไม่คิดฝึกฝนอะไรเลย พญานาคผู้พ่อเคยบ่น แต่นานไปก็เลิกราเพราะพูดไปก็ไม่ฟัง เมื่อพิลาพินเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ขนาดตัวใหญ่เท่าเจดีย์ น้ำเกล็ดสีดำเงาวาวสะท้อนแสงจันทร์ แต่อุปนิสัยไม่เปลี่ยน วันทั้งวันเขานอนอยู่ใต้บึง แม้ฟ้าผ่าฝนตกก็นอน แม้พี่น้องออกไปปกป้องบ้านเมืองก็นอน ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วว่าอย่าได้ไปรบกวนพิลาพินนาคราชเด็ดขาดเพราะเขามีฤทธิ์แรงกล้า หากตื่นขึ้นมาเพราะถูกปลุกอาจเกิดอันตรายใหญ่หลวง วันคืนผ่านไปจนครบหนึ่งแสนปี แผ่นดินเหนือแม่น้ำเปลี่ยนไปมากแล้ว มนุษย์เกิดดับ วังเมืองสร้างแล้วพังหลายหมื่นครั้ง แต่พิลาพินก็ยังนอนอย่างสงบใต้แม่น้ำคงคา จนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น พระพุทธเจ้าองค์ใหม่เสด็จมาถึงแม่น้ำคงคา ทรงถือบาตรและฝาบาตรเพื่อเสี่ยงทายว่าจะได้บรรลุเป็นพระมหาศาสดาหรือไม่ ฝาบาตรถูกวางลงบนผิวน้ำ ค่อยๆลอยสวนกระแสน้ำไป ฝาบาตรลอยแล้วจมไปกระทบกับฝาบาตรอีกสามอันข้างตัวพิลาพิน กริ๊ง กริ๊ง ครั้งที่สี่แล้วที่เขาได้ยินดังขึ้น พิลาพินค่อยๆลืมตาขึ้น ตาสีทองคู่นั้นเปล่งประกายเล็กน้อยทั่วทั้งแผ่นดินสั่นไหวด้วยพลังที่แผ่ออกมาโดยไม่ตั้งใจ พิลาพินยืดตัวเล็กน้อยเหลือบตามองฝาบาทแล้วพูดเบาๆด้วยเสียงทุ้มลึกที่สั่นสะเทือนไปถึงฝั่งแม่น้ำ มีพระพุทธเจ้าถือกำเนิดขึ้นอีกแล้ว ว่าจบพิลาพินก็หัวเราะเบาๆในลำคอ แผ่เมฆไอรอบตัวแล้วกลับไปนอนขดอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ตำนานพญาพิลาพินนาคราชก็ถูกเล่าขานต่อๆกันว่า เขาเกิดมาเพียงเพื่อปกป้องฝาบาทของพระพุทธเจ้า แต่หากเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เขาจะตื่นขึ้นมาเสมอและไม่ว่าใครในโลกนี้ต่างรู้ดีว่าอย่าได้ปลุกพิลาพินถ้าไม่จำเป็น เพราะฤทธิ์ของเขานั้นใหญ่หลวงนัก